สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยุทธ JO2 Official ครับ มาครับมื้อนี้ มาแบบเพียวๆเลยครับ มาดูท่ากรรเชียง คนอย่าจมน้ำแอนท้องขึ้นนิดนึง ขาตรงๆหน่อย ให้ตัวเราไหลไม่ต้องเกร็ง นี่ครับ สอนแบบเห็นๆกันเลยเนาะครับนี่ ยังบ่เคยมีไผเคยฝึกนะครับท่าเนี่ย ครับ เอาแนะนำแนะนำมือแรกเลยครับนี่ มือแรกเลย เตะขากรรเชียงครับ มาอกมา อย่าเกร็งอย่าเกร็งอย่าเกร็งปล่อยตัวตามสบายแขนข้อศอกตึงๆหน่อย นี่เด้อครับ เอาแบบสดๆเลยครับ เท้าจมเท้าจมปลายเท้าจม ยืดแขนแขนข้อศอกตึงๆอย่างงอข้อศอกข้อศอกตึงๆเออ ข้อศอกตึงๆนั่นแหละ เนี่ยเหมือนน้องนะ ข้อศอกตึงๆ เป่าลมก่อน นี่ครับ เอาสิพักเป่าลม โอมโอม มาทางนี้หน่อย ขยับมาทางนี้หน่อย โอ๊ต ขยับมา พอ เอาใหม่เอาใหม่มาเร็ว จัดตัวนิ่งๆจัดตัวนิ่งๆข้อศอกตึงไว้ มา ขากันเชียง ปลายเท้าปลายเท้า ปลายเท้าเออปลายเท้า ดีดปลายเท้าขึ้น เออไปใหม่ไปใหม่เกือบได้แล้วไปเอาใหม่ ไปดีดปลายเท้าขึ้นอึ๊บ อย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยวไปตรงๆหน่อย ไปตรงๆไปตรงๆอย่าเบี้ยวเอาใหม่ มา อึ๊บ ก้นก้นก้นอย่าจมน้ำลูก แอนสะโพกขึ้นนิดนึง อย่าแอนท้องนะแอนสะโพกขึ้นนะ นี่นะครับ ให้พี่น้อง ชมแบบ ยังบ่ทันได้ฝึกนะครับ เพิ่งเริ่มมือแรกนี่ครับ ฝึกมือแรกฝึกตีขามือแรกครับ เราฝึกความคุ้นเคยกับ การเตะเท้าก่อน ปล่อยตัวตามสบายนะครับเนาะ ช่วงหัวไหล่ช่วงบน ช่วงบน โอกสะโพกจมน้ำลูก แอนท้องขึ้นสะโพกจมน้ำ เข่าชิดกัน นี่ครับ <laughs> พอแอนทองเราไปพวกเปลี่ยนเลยวันนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ท่ากรรเชียง มาใหม่ จากจากฝึกฝึกทางสั้นแล้วจะให้ลองทางยาวนะครับเตะขาทางยาวก่อนนะครับ ฝึกทางยาว เอาเป่าลมเป่าลม โอเคกันครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ